เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน กระผมนายกิติชัยแผ่นจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน Chumphonwittayasan จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้นำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับการประเมินดังนี้ โรงเรียน Chumphonwittayasan ประสบปัญหาเกี่ยวกับนักเรียนมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ซึ่งนักเรียนกำลังเป็นวัยรุ่น เป็นวัยที่มีความอยากรู้ อยากเห็น อยากลอง มีการเลียนแบบพฤติกรรมผู้อื่น ถูกชักจูงได้ง่าย มีปัญหาการขาดเรียน หนีเรียน ติดเกม ติดสื่อออนไลน์ และติดยาเสพติด การบริหารจัดการของโรงเรียน ขาดการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ขาดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และไม่มีอำนาจในการเข้าไปแทรกแซงเรื่องภายในครอบครัวของนักเรียน จากสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้ออกแบบนวัตกรรม กระบวนการแก้ปัญหาพฤติกรรมผู้เรียนด้วยนวัตกรรม เจ็ด คลินิกให้คำปรึกษาร่วมกับสหวิชาชีพ โดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินการ มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาร่วมแก้ไขปัญหา โดยได้มีการดำเนินการ ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสพฐ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขั้นตอนที่สอง การคัดกรองนักเรียน ซึ่งดำเนินการโดยครูที่ปรึกษา กรรมการระดับสายชั้น และกลุ่มงานกิจการนักเรียน จากนั้นจึงเข้าสู่ขั้นตอนที่สาม คือการส่งเสริมและพัฒนา โดยนำผลการคัดกรองมาแบ่งนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มพิเศษ หรือกลุ่มสัตตบงกฎ สอง กลุ่มปกติ หรือกลุ่มปทุมมาศ สาม กลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มรัตตอุบล และ สี่ กลุ่มมีปัญหา หรือกลุ่มนิรุบล สำหรับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สี่คือการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากคลินิกให้คำปรึกษาทั้งเจ็ดคลินิกได้แก่ หนึ่ง คลินิกเพศวิถีสีรุ้งแก้ปัญหาเพศทางเลือก สอง คลินิกรุ่นนรุงเบิกฟ้าแก้ปัญหายาเสพติด สาม คลินิกพุทธรักษาพัฒนาชีวิตแก้ปัญหาชีวิตครอบครัว สี่ คลินิกประสานจิตมิตรสัมพันธ์แก้ปัญหาการทะเลาะวิวาท ห้า คลินิกรักนิรันดร์สอนปักใจแก้ปัญหาชู้สาว หก คลินิกพลานามัยสมบูรณ์แก้ปัญหาด้านสุขภาพอนามัย และ เจ็ด คลินิกเพิ่มพูนผลสัมฤทธิ์แก้ปัญหาด้านผลการเรียน ในแต่ละคลินิกจะใช้หลักธรรมอริยสัจสี่ในการแก้ไขปัญหาโดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากสหวิชาชีพทั้งโรงพยาบาลสถานีตำรวจวัดผู้นำชุมชนข้าราชการบำนาญตัวแทนศิษย์เก่าและเครือข่ายผู้ปกครองหากนักเรียนยังไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ห้าคือการส่งต่อภายในและการส่งต่อภายนอก นวัตกรรมดังกล่าวดำเนินงานโดยนำเอา เอ็ม พี จี Model ซึ่งเป็นรูปแบบการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสพม.สุรินทร์มาพัฒนาร่วมกับ ซี ดับเบิลยู เอส Model ของโรงเรียนตามหลักการดังนี้ หลักการข้อที่หนึ่ง C Construct ผังโครงสร้างการดำเนินงานมีจำนวนสามทีมคือทีมนำทีมทำและทีมประสาน หลักการข้อที่สอง W Work คือการลงมือปฏิบัติมีขั้นตอนหลักคือการทำงานตามวงจร พี ดี ซี เอ โดยนำมาประยุกต์ให้สอดคล้องกับหลักธรรมอริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค หลักการข้อที่สาม S Success คือความสำเร็จของผู้เรียนที่เป็นคนดีมีความรู้และมีทักษะชีวิต ผลการดำเนินงานทำให้นักเรียนมีพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้นมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดลงนักเรียนกลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษได้รับการส่งเสริมและพัฒนาเต็มตามศักยภาพผู้ที่เกี่ยวข้องมีความพึงพอใจนักเรียนครูและโรงเรียนได้รับรางวัลเช่นนักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติและรางวัลอื่นๆครูได้รับรางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการรางวัลพระพฤหัสบดีจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษารางวัลครูสุดุดีจากครุสภาและรางวัลอื่นๆโรงเรียนได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมจากครุสภาและรางวัลอื่นๆขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งสวัสดีครับ